หน้าเราแต่คอใคร <laughs>
แล้วก็แต้มลงไป
โอ้
มาแต่งหน้าก่อนถ่ายคอนเทนต์กัน ชานมไข่มุก ร่างกายขาดไม่ได้ ลิปตัวใหม่
ไม่อ่านชื่อนะกลัวอ่านผิด เป็นแบบกลอสเดี๋ยวทาก่อนเพราะว่าปากซีดมาก
Glassing Color Gloss
สีสวย
Primer ของ Merrezca ลงแค่ Primer นะ ขี้เกียจ แล้วก็แต้มลงไป
โอ้
ลืมลงสกินแคร์ก่อนแต่งหน้า แป้งฝุ่นของ Revlon
ลงแก้วฝั่งนี้เยอะมาก
อันนี้คือตามมาจากเพื่อนช่องวันนี้รวย ทุกคนเข้าไปดู เพื่อนป้ายยามาแล้วมันใช้ดีจริง ปัดที่หางก่อน เหมือนเซียนเนาะ แบบบอกปุ๊บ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 เหมือนเซียนแต่จริงๆไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ มัสคาร่าของยี่ห้อนี้
ประสบปัญหาแล้วคราวนี้
ลิปตัวนี้นะคะ ยี่ห้อนี้
แล้วก็ขอเกลี่ยหน่อย ก็คือหน้าที่แต่งเสร็จแล้ว แต่ว่าแบบหน้าเราแต่คอใคร <laughs> ไปทำงานต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย